สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ Mitsubishi Xforce 2025 รถยนต์ SUV ขนาดกระทัดรัดรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Mitsubishi ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2025 ที่ผ่านมารถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ในเมือง และผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยในเส้นทางที่หลากหลาย เริ่มต้นด้วยดีไซน์ภายนอกของ Mitsubishi Xforce 2025 ที่มีความโดดเด่นและทันสมัยด้วยกระจังหน้าดีไซน์ Dynamic Shield อันเป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ไฟหน้าแบบ LED รูปทรง T-shape ที่มาพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่กันชนหน้าดีไซน์สปอร์ตพร้อมช่องดักอากาศขนาดใหญ่ ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายพิเศษที่เสริมความแข็งแกร่งและสปอร์ตให้กับตัวรถ นอกจากนี้ยังมีสีตัวถังให้เลือกถึง 5 สีได้แก่ Jet Black Mica สีดำเมทัลลิก Blade Silver Metallic สีเงินเมทัลลิก White Diamond สีขาวมุก Graphite Grey Metallic สีเทาเข้มเมทัลลิก และ Red Metallic สีแดงเมทัลลิก เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Xforce 2025 คุณจะพบกับการออกแบบที่หรูหราและทันสมัย วัสดุภายในคุณภาพสูงที่ให้สัมผัสที่ดี หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ LCD ขนาด 8 นิ้วที่ให้ข้อมูลชัดเจนและครบถ้วนระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกซ้ายขวา เพื่อความสบายของผู้โดยสารทุกคน พื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายและมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่เพียงพอสำหรับการเดินทาง ในด้านเทคโนโลยีและฟีเจอร์ความปลอดภัย Mitsubishi Xforce 2025 มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยขั้นสูง Mitsubishi Diamond Sense ที่ประกอบด้วยระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ AHB ระบบบล็อกความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ACC ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงและช่วยชะลอความเร็ว FCM สัญญาณเตือนจุดอับสายตา BSW สัญญาณเตือนขณะเปลี่ยนเลน LCA ระบบเตือนด้านหลังขณะถอย RCTA และระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ LCDN ฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการขับขี่ สำหรับขุมพลังของ Mitsubishi Xforce 2025 ในประเทศไทยมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตรแบบไฮบริด HEV ที่ให้กำลังสูงสุด 116 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 255 นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ถึง 7 รูปแบบเพื่อให้เหมาะกับสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน Mitsubishi Xforce 2025 มีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นย่อย ได้แก่รุ่น Ignite ราคา 899,000 บาท รุ่น Ultimate ราคา 139,000 บาท และรุ่น Ultimate X ราคา 189,000 บาท แต่ละรุ่นมีฟีเจอร์และอุปกรณ์ที่แตกต่างกัน เพื่อให้ผู้ซื้อสามารถเลือกตามความต้องการและงบประมาณของตนเอง สรุปแล้ว Mitsubishi Xforce 2025 เป็นรถยนต์ SUV ขนาดกระทัดรัดที่มีดีไซน์โดดเด่น ภายในหรูหราฟีเจอร์ความปลอดภัยครบครันและเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมัน เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ที่ตอบสนองการใช้งานในเมืองและการผจญภัยในเส้นทางที่หลากหลาย หากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่มีความคุ้มค่าและทันสมัย Mitsubishi Xforce 2025 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างแน่นอน